สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราอยู่กับช่องวิถีชีวิตและเกษตรบ้านๆนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่84นะครับ ที่ผมได้เลี้ยง กบในกระชังบกไปนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาวัดขนาดของกบนะครับ ก็เหมือนว่าคนก็มาเจอนะครับแต่เขาไม่สามารถมาด้วยตัวเองได้นะครับเรามีวิธีวัดกบนะครับโดยการเอาขวดขนาด600มิลลิลิตรนะครับ โยนใส่ไปเพื่อเทียบขนาดนะครับ เราจะได้รู้นะครับว่ากบเราอยู่ประมาณกี่ตัวโลนะครับนี่คือเป็นการ วัดให้คนที่มาซื้อเล่นะครับว่ากบ มันได้นาดหรือไม่นะครับนี่นะครับเล่ครับ โยนใจเพื่อเทียบนะครับแต่การเราก็ใต้ตัวบอนะครับ พอโยนไปเด็ดเราก็ใต้ตัวบอให้เขาเห็น ภาพรวมของตัวกบทั้งหมดนะครับ มันจะได้ขนาดคร่าวๆนะครับเป็นก็เรียกว่าเป็นการวัดโดยสายตานะครับ นี่นะครับ พยายามโยนให้ทุกบ่อเลยนะครับแล้วก็พยายามใต้ให้ตัวบ่อมากที่สุดนะครับ คนซื้อก็จะได้ประเมินได้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็84วันเลยนะครับ ก็คิดว่านะครับทำตายอีกกลุ่มกินกันเลยนะครับ นะครับถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากทุกคนกดแชร์กดไลค์นะครับกด ถูกใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ